อืม
โอ้
เอ้ยขอบใจ ไปลงวัดดิ
สำหรับคอนออน
เออ
เที่ยว
วันเที่ยว
บ่บ่ฝากยังให้ลุงเทิมบ่
ฝากยัง <laughs> จะไปใช่ไหม จะไปเมื่อไหร เอา
ไปแล้ว
ไม่ได้ก็ไปเลย ป้าต้องไปไปมาไว้แท้นี่ ไปไปมันยังฝากดอก
ฝากยังนะ
บ่มีบ่มี
บัวไฟต้องมาเมื่อเลย
ไปไปฮะ
อ้าวไม่เรียกมีงานเหรอ
เราบรมสรุปสดิบอีกแล้ว บายบายจะไปใช้จะไปใช้ เมื่อป้าแม่บ่
แม่อัน อันว่า ยังกันเบงเอื้อยหน้ามุนไปเลยนะ
จุ๊บจุ๊บ อ่ะสบายดีด้วยสบายดีด้วย
ไปดิ
เอ๊ะดีใจดีใจได้ขี่รถเฮ้ย เดี๋ยวจะไปซ้าย
ดิน
ดินซ้ายดินวัดบ่ บ่ไปเลยดินวัดแล้วแม่ไม่ไปบ่อ่ะ
บ่บ่ไปก็ย่าลูกบ่ไปรอดก็ย่า ไปวัดก็ย่า
มาแล้วปิ๊กปิ๊กปิ๊กเย้ อุ้ยอุ้ย
บ๊ายบายยุบ๊ายบายยุ
อยากดงบ่อยากดงบ่
บาย
เป็นป้ามาอยากดงบ่ อยากดงแลนบ่ <laughs> อยากดงแลนบ่ลูก ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงวัดผู้ทุกคนพบมาพอกันอีกแล้วช่วงค่ำๆบัดนี้ ช่องแม่น้องนี่นี่ใช้ลูกใช้ใช้จากลงมาบ่ อยากขี่บ่บ่ขี่บ่บ่ขี่น้ำเอื้อยบ่
ไปใส่
มาจะมาจะมามามา
ไป
เนี่ยอยากไปเนี่ยมึงเนี่ยน่ะพอได้คืออยากไปแล้ว มันอยากลงย่าง ให้เกิบกันมาฉันไปลูกปะ
ไป
อืม
กันเด้อ
ให้สิไปป้าได้ลูกเอ้ยน่ะ
บ๊ายบาย
ให้นุ่นใช้เกิบก่อนดูเอาเกิบมาใส่ก่อน ให้นุ่นอยู่ใส่ หืม เห็ดงอนน่ะเห็ดงอนน่ะเห็ดงอนน่ะ
งอนบ่นี่
เห็ดงอนน่ะมึงเนี่ย เห็ดงอนไผงอนไผงอนเอ้ยบ่ เห็ดงอนน่ะมึงเนี่ย สาวน้อยเฮา อ่า หาเกิบบ่เห็นบ่
บ๊ายบาย
ในเฮือนบ่ เออ หืย
บ๊ายบายบ๊ายบาย แม่บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปเด้อ
เอา ตกลงจะเห็นได้ดุ เพิ่นอยากยู่ อยากยู่ก้นมัน
เออป้าไปเอาในรถนี่แน่มันอยู่ฮะ
นั่นนี่เนาะเออเนาะ จะนอนระวังน้องร่มนะลูกเด้อ เย้ยินดีได้ปั่นเต็มถีบแล้วเฮ้ยมาร่มแล้ว เอาใช้เท้าก็ใช้ทั้งเท้าอ่ะ
ใส่เกือบใส่เกือบ
เกิดมาดำดำ เอามาลูกมาพี่มาพี่ต้องไปไกลมันนั่น เนี่ยมาเนี่ยมา เอาหมดเดียวมาเฮ้ย มาหน่อยแม่รถนะลูก หลบรถเด้อรถมาเด้อ <laughs> บาย พี่ดอนดิ บาย บายงัวนะ เฮ้ย <laughs> บายงัว ก็ได้ใส่ไอ้ยังนะเอิญยังนะอันนี้ใส่ดีบ่ รถรถรถก็ลูกละ นี่อยู่ดีก็ไม่อยากเมื่อแล้วอันนี้ มาอยู่
โอ้หายไอ้นุ่นได้อยู่ถึง
แม่นบ่
แม่ขับรถเองแล้ว
เอาเอาเอาคือได้ล้มไหมลูกหล่ะล้มล้มล้ม รถเด้อรถเด้อ หันมามาบัดนี้ ไอ้นี่พุ่นน่ะขี่รถพุ่นน่ะ มีผ้ารถ
รถไหลรถไหล
อ๋ออะไรเจ็บบ่ โอ้ยเนาะนุดดงกันเนาะ บาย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  บายยู ยูหานะพี่ยู ยูบายบาย เอ้ยก็ช่างขึ้นเนาะเอ้ยกันเนาะเฮ็ดไร่เนาะเอ้ยก็ได้ รถเด้อลูกรถมอไซค์มาเด้อลูกนี่เบล เบลหยุดก่อน กลับขึ้นมาดิ
กลับขึ้นมาได้
กลับขึ้น กลับขึ้นมาได้บ่ลูกบ่ หน้าคันนี่สี่คนเลยคันน่ะ
อันนี้นะสองคนพอดีแหละขนาดคน
แดงมากเลยเด้อ
รถเท่าไหร่
ได้เด้อ
นี่
อ่ะบืนบืน ต้องหาอย่างนั้นนั่งเบาะมันมันอย่างอันนี้มันยังบ่เจ็บก้น
เอาไหม
หื
ไม่ไม่
ทำไมบ่
นี่นี่
ไม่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 ระวังเอิ่มเด้อระวังเด้อเด้อลูกเด้อ
มาครับ ไปหาไม้ก่อนอ่ะ เอาตัวยูเด่นหาเลย
ง่ายงัวกลับมางัวกลับมา
ยูเด่นหาเลย
อ่ะปั้นปั้นปั้น
ปั่นไป เอาไปหาไม้ก่อน
งัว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  อ่ะงัวงัวอ่ะปั้นมาบัดนี้ ปั้นมาเด้อ <laughs> ปั้นแล้วเด้อ มึงเชฟบ่ ใช้บ่ไปบ่ หึ ตายบ่ วืนวืนเหรอ เอามันหนักกันเด้อเว้ยค่ะ มันหนักไหล แต่ง่อยมาก่อนเฮ้ย มันหนักเลยอยู่เปลว ฮ่ารถชนกันแล้วเฮ้ย ยัง อยากลงบ่ ยังจ้ะ เออนะป้ายังนอนป้า บ๊ายบายรถชนกันแล้ว เออ มันบ่นอนเนาะ คนประแจนก็ไปน้ำ ไม่ใช่มาได้ไร แต่ขี่แต่กูอยากเลิกจากล่านะลูกเนาะ <laughs> สู้ตายเบล ไอ้เบลสู้สู้ ยังก็ชุกอยู่แล้วเพิ่นน่ะเนาะเอ้ยที่เพิ่นปั่นอ่ะน้องอย่าลงอ่ะปล่อยให้น้องลงบัดนี้
เอาลงก่อน
เพิ่นเพิ่นอยากลงค่ะ วืน
บายบัน ไปดูนะ
เป็นที่อยู่ได้น่ะ
ไปดูอ่ะ
อยู่ไอ้นี่ <laughs> แว่นวืนอ่ะเข้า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 เนี่ยฉันดูละ เจ็บอ่าเห็นบ่เห็นบ่เจ็บบ่ เบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งหา เจ็บบ่
ไม่มีบาทเลย
อืมไม่ได้บาดนะเออเออไม่ได้บาดนะลูกเนาะ
บาท
เอ้า <laughs> ไม่นะดู ไอ้เขายังเสียงเสียงด้วย ไอ้ที่ช่างอยู่เนี่ย ไม่ป้าสิไปเก็บได้ลูก อ่ะป้าสิไปเก็บมาอึบ อึบมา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  อ่ะเฮ้ยมามามานี่มา
มามามา
มามามาเชะเบอร์ บนบนน้ำพี่ดูบนน้ำพี่อยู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 ่ อยู่มาแล้วฮะดูอามี
เชิญชีไปหาหลงแล้ว
รถใหญ่ลงมา
อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่
รถใหญ่ไพ่มาน่ะ รถไฟรถพอเองมาเปลี่ยว รถไฟใช่
รถดับเพลิน
ลุงบุญอ๋อ ไปไป ไปไปมันพอจะบ่ ป้าจ้อยบ่ ลุงบุญปัดลุงบุญบ้าน บ้านป้าบ่แม่นบ่ เออ จะปิกดุเลยนะ เห็นป่ะ
แม่ค่ะแม่ค่ะ
สบายดี
สบายดีสบายดี
มาพากันมาทางไหนอันนี้
มาเพื่อน
เออจะไปนะ จังหวัด เช้าแล้วบ่ไข่นะ
ที่ไว้ก่อน
เดี๋ยวที่ประเทศชาวยางจักเพื่อนเลย
ได้กันทั้งทำ
จะได้ละ
ยังบ่ดีขึ้นบ่
ฮะ
ยังบ่ดีขึ้นบ่น่ะ
โอ้ยสามพันหนึ่งสามไปแซนให้บ่
กูโหดโหดวังเฮงแท้นี่เหรอ เออ
เล็กหน่อยลงท้องเลยเดี๋ยวนี้นะ
โหดลงซ้ำ
ได้ยินแต่ท้องว่า ไปหากินทางใหม่กันเที่ยว กินกันบ่ได้เศร้า
อืม
โอ้ยขอบใจ
หาลงวัดดิ
เฮ้ย
สำหรับคนออน
เออ
เที่ยว
วันเที่ยว
บ่บ่ฝากยังให้ลุงเพิ่มบ่
ฝากยัง จะไปใช่มั้ย จะไปเมื่อไหร่ เอา
ไปแล้ว
ไม่ได้ก็ไปเลย ป้าต้องไปไปมาไว้แท้นี่ ไปไปมันยังฝากดอก
ไปมานี่บ่
ฝากยังนะ
บ่มีบ่มี
ผัวข่อยต้องมาเมื่อเลย
ไปไปฮะ
อ้าวไม่เรียกงานเหรอ
เราบรมสรุปสดิบอีกแล้ว โอเคไป ไปดีเลย แมน ใช่ มาได้มาแล้ว
แม่เบา
เนาะเนาะเนาะ มันบนขึ้นเนื้อป่ะ ยังมาหาตอนเช้าติ
ไปดีเด้อ
วันนี้นะ จะค่ำจะยังไปได้เบิด
แม่ให้สายสาม
อยากบายดีหรือบ่
สบายดีแล้ว ไปกินนมนะ ไข่ลงท้องเลยเนาะท้องเสียนี่อู้ โหบทั้งน่ะโหบทั้งครับ ไม่น่าที่ยืดห่างว่าจักบ่
ย่ากินทอดขวดมันจะเป็นยัง
เนาะแมนมีคนในท้องเสีย แล้วก็อ้วกน้ำ
พอแล้วสังเกตเบิ่งดู อันจะมือแล้วมือประจอยแล้วพาหลานลูกเราไปอันน้องหมอนั่น ก็มือทีเจ็ดเดือนเต็มเลยได้
เออ
ไปใช้นั่น
หุ่นนางนั่นกับหุ่นนางนี่บ่ใช่เกิดให้ลูกกูซักอะไรกะ
เกิบนะ
แต่บ่มี มีอยู่แต่บ่ใช่
เอาเอาเกิบอยู่ดิมาหาอยู่ดูตัวหนึงคู่ขาว
ในงัวกับแซวๆอยู่แม่นั่นแหละพอดีเลยนะ
พอดีว่าจะมาให้ลืมเลย สักมาแล้ว
เห็นยังใช้งานคือมันบึ้แซวอยู่
โทรศัพท์ไปโทรมาเลย
เห็นโทรศัพท์เฮ้ย
ไม่แคร์ ไม่มีใครแคร์เลย
ไม่สนเลยซับแม่บ่ ใส่แม่
ไม่มีใครแคร์เลยอ๋อคนโทรทางนี้ อ่าโทรศัพท์นี่
เออ
โทรคนยังโบชุนเนาะ
โอ้ยังบ่นั่นได้ติไล่บ่
คุยกันกันกันที่ไหน
ฮัลโหลฮัลโหล ไกลไกลกันแน่เออ ได้เนาะ
ใส่แขนใส่แขน
สวัสดีเด้อเสียงมันบ่ค่อย
ตอนแรกยังใช้บ่ได้แม่นบ่
บ่เขาว่าตอนทักไปถามเพิ่นว่า
เออ
โอ้ย อ่ะแล้วแล้วแม่โทรหาเจ้าลงเบิ่ง
อืม
โทรออกเบิ่งนี้โทรเดี๋ยวตีเนาะเอาโทรเดี๋ยวเนาะ
เทคโนโลยีนี่ก็เปลี่ยนไปหลายเลยเนาะ
โทรเบิ่งดูหา
ยังกล่องนาฬิกาก็โทรได้ซุมื้อนี้
มามามาเอาเฮานี่ที่บุ เคยเลย เคยเลย ไม่เอ่ยจื้อจิ้มเอา
มีเสียงอยู่บ่
ติด
คอยให้ที่ เด้อ
เนาะ
แม่
นี่นี่ <laughs> ไม่ได้แม่เขาอยากเมื่อยแล้วเนาะปกติก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนแน่นอนเนาะ
บ่
เออ
แม่จะเบิดโทรยังก็ให้ซื้อให้เลย มื้อนี้คนอยากไปหน่อย
แม่นแม่น ป้องกันไว้เนาะเออที่ก็ดีกันนะ
อ่ะโทรเลยเจ้าก็ต้องโทรเลย
อ่ะบอกมาบอกก็ค่ะบอกลูกอะ
อันนี้
แม่ดูจะดิ่นแป้ง
เห็น เขียน
ตายเลยเนาะ
ใช่เลยใช่
ไม่กินแล้ว
ทางนั้นไงหน้าขาวแว่นๆอยู่ลูกสาวข่อย
ไว้ลูกสาวเจ้าน่ะ
พี่เบลเสือลงในลูกเอาเสือลงในลูกเอาเสือลงใน <laughs> เอาสบายดีป้าลงในลูก พี่เป๊ะพี่เป๊ะพี่เบล โอ้คนมาสนใจเฮ้ย ฮะหน้าขาวแท้ลูกนี่ อ้าดินแป้งกันเนาะ เออ <laughs>
ฮอด
ยายยายไปฮอดใช่น่ะ
ฮอดวัด
ฮอดวัดไผโทรมาฉันน่ะนะ
แม่
แม่อ่ะรับฉันน่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
ก็แล้วเติม
อ่ะมันมันสัญญาณนี่เห็นเนาะเออเนาะไวไฟเนาะ เออ
แค่ไวไฟคือว่า
ต้องเติมเงินนะสมัครเน็ตไว้แล้วเนาะเฮ้ย
งานบ่ให้แม่จับบ่
จากลงบ่ลูก
บ่ให้แม่จับ
รถไปก่อนรถไปก่อนมันให้แม่จ้าบ่เก่งแท้เออ บ่ มันสวยอันคือเก่งแท้นี่บ่ แม่ <laughs> เออ
แม่ป่าแม่
อ่ะปั้นบัดนี้จะสิพังไหน อืมอึบอึบอึบเออปันปันปัน ได้บ่เนาะ เอิ้นไผมาสุกให้ซะเอิ้นไผมาสุกให้ เอิ้นไผ ให้เอิ้นไผดุ ฮะ บ่มีคนสุกเพิ่นนะ เฮ้ยใส่ เออรถนะ หมู่นะหมู่หลายบ่หมู่ดินบ่
บ่มีเกิบ บ่ล้มแนวนั้น
ไอ้สองมือนะ เห็นนั่งคือเลยเว้ย อารมณ์เว้ย อีด่าชิลงบ่ลูกอีด่าชิลงบ่ได้ได น่ะลงบ่จะมามา
มันไม่ได้เมื่อยแล้ว
เห็นอ้ายดินเบา ไปดินน้ำอ้ายยาวยับเยะเยะเยะบ่เอาบ่เอาลูกหละบ่บ่มุดนะมีมีมุดมุดกัดมือเอา รถมอไซค์รถมอไซค์ ไปอ้ายเช่าดินได้ลูกอ้ายเช่าดินได้ไร อ้ายเช่าได้ลูก ไป เอา <laughs> ผีหน้าขาวบ่อันนี้เหรอ บ่ลูก พอแล้วแม่บ่ดินพอแล้วพอแล้ว อยากกินน้ำบ่ลูกบ่ ใช้ลูกล่ะ ว้าย ฮะ
เอาภาษาก็ได้เอาตัวเอก็ได้ตัว ชื่อภาษาก็ได้
อีหลาสิอาน้ำบ่อีหลาสิอาน้ำเฮ็ดหยัง ฮะ บ่ กินน้ำบ่
เฮ้ยแล้วก็ เลือกอยู่ตรงไหน
นู่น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 เฮียเฮียคางมาดูบ่ โอ้ยเสร็จ ตีเอ้ยตีเอ้ย เอ้า ถ้าเป็นชนะน้องบ่เอ้า หนานะ ว้าย ว้า อันนี้ก็หนาขาวเพิ่นบ่นี่นะมึงเนี่ยน่ะเอ้ยใช้กินนี่ ว้าย เฮ้ย เฮ็ดหยังเด้นั่งคิดหยังเด้นี่เออ อ้าวเป็นหยังน่ะ งานล่มบ่ หืม หายก็เจ็บคือปวดอะไรมึงแน่
ก็นี่มันเกิดสตาร์ทรถ
โอ้ นี่นี่ มันสิดินพะดินแล้วว่ามันกดลูกได้ลูกละหันเห็นบ่หันวิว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 หันน่ะ ก็มันเป็นไปสั่งให้ก็เป็น นั่นเนาะ โพดโพ อืม
ยา ดู ดอกกดหมอนี่ เด้เด้ขอเบิ่งแน่
ที่หน้าขาวน้อยๆให้ตกใจ เออ <laughs> จ้ะ
กดอันนั้นอยู่กดอันนั้น
หายัง
กดอัน
รถลุงบุญ
ทำไม
ลงไปให้ยาพอสูตรคอนให้
ทำไมเนาะ
มาลงไปให้เพิ่นสูตรให้ซื้อจะเป็นยังสามมื้อเออ
แตะบ่
เอาโต๊ะมีเข่าแล้วก็มีอันไข่ไข่บุแคน เอาไปยังลูกนะ โอ้ยไม่สนใจว่านี่เหรอบ่ <laughs> พี่ไม่สนใจน้ำหมูบ่ลูกบ่ มีผู้หนึ่งบ่ <laughs> โอเคจ้ะแม่นี่ใช้ลาปลาลงไปก่อนเด้อพบกันคลิปหน้า ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเฮ้ กดติดตามและรับชมข่าวโฆษณาแม่นี่นี่ยังลูกละใส่อันนี้ขายนี่มันขายได้บ่ อย่าอมลูกหลาบชกกระปก โอเคจ้ะสบายดีป้าดุ้งไงลูกเอ้ย <laughs> เอาสบายดีป้าดุ้งกันดูละ <laughs> งอแงหมดเลย โอเคสบายดีบ๊ายบาย